ัดผาามาทุกคนเนี่นี่ก็ขอโอ้โหมันงัดแงนกูเด้อมันลงผมย่ามันอ๋อรอีกันนี่เบดโ้ยเบะคือเบะฮะนี่ตายโหโอโหโหดโหดอะไรกันจิตนี่หเลยเว้ยโอ้โหนีเถอะมาแล้วมาแล้วนี่นะมาแล้ว กำลังซ่องอยู่ทุกคนสวัสดีทุกคนยิดนดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องหลอนซ่องแชนแนลมุ่งเน็อาขึ้นไปตามเคยทุกคนขึ้นไปนอนดงและเต็มดูวยสังแห่ทุกคแต่สภาพอยู่บ่หอดอยู่เบิ่งตอนนี้โอ้รถขาดทุกจนว่าสักทีว่าในเบิ่งแต่ละคนแต่ว่าล้างเลยได้นี่ไง ตาบีล่างได้แล้นี่หมดเลยมอมแมมหมดเลยอาตากฟ้องอ่ะโอ้ยเน่ครับผู้ครับโอ้ยลุยลุยมืงเนี่ลุยคักลุยแน่มึอเนี่ยลุยคักแน่เลยเร็วแต่ว่าเฮาสิบระเทศไทยไอ้ตอนนะนทุกคนตอนขึ้นนะนะเหมือนเนี่ยมือแหน่ขึ้นน้อยคนบวกถึงมือเรามือเราขึ้นเก้าขนแต่มืนหนีห้าคนแต่กันยังลุยปั้นนี่นะ เดนบงาสีไปถ้ามีเจอถับอลน้ำแข็งแ่งาเีแล้วขราสีไทยบงอีเดืหนึ่งเดี๋ยวนี้เรียมตัวน่ารุกลดก่อน ภาพมาทุกคนเนี่นี่เดกอขอโมโทมันงัดแงีนคือบโเด้อมันลงพยายามอ๋รีบกันนี่ออเบิดอโอ้โเบะคือเบะห้ามควายมือป้านี่เสืออ๋อสองสั้นสองหยาบปนขุดโฉดเลยอ๋อชันอ๋อันดิอ๋อันก็เก่าใจจงัดเอานะโบ้พูหมาไม่ห้ามเมื่อตีนมันมันมีบนกระสังเดี๋ยวเอาสิมาสุกรถก่อนทุกคน สี่ายอะเบิง้งมันสิขึ้นเธออยู่บนนี้ oh, oh, oh. ยังสิ้ย่อเลยก็ดีบอคมลงก็เอาลงได้ปลาโลไทหนาด้วยปลาโลโอ้โหมันจีบุ้งซุ้อามาแล้วผู้หนึ่งก็มะขื้นตักวาวชิ้นเตักยอมไอ้สุกไงทางล่างสุดอันหายเนี่ยเอาลงสินี่นะท้ายเนี่ยเอาลงสิ

โยได้พกนอะเตกอยเลยโยนเลยสิโยนเร็วโยนอยโอ้ยแบบแบบใคจะล้มกับพวอนี่ย่ักาออลมไปน้ร้อดมันมันคงยันี่โย่ยี่นี่นึงออหล่อมงามด้วยเอ

ยืดเหนียวินก็เลยย่ดยืดตีมันเด้เลยจะน้อเด้อเมื่อกี้ไหมดึแรเด้อโอ้ได้ไหมดึงนึงชองเข็มนี่ช่องเข็ดของโป๊น่าติเอาไปนเพ้อ สามโมงแล้วขึ้นตอนสิบสองโมงสามชั่วโมงอยู่บนหอดามตอนนี้ลุยต้อนเดี๋ยวสองไงแอดมินสองยูทูบนะบอยสองยูทูบุ๊เบิร์กอ่า ผมเคนน้องขอท่านได้ถึงขึ้นอ่ะเจอกันยูดานทุกคนเจอกันยูบอลที่เฮาสิไปพักเสาร์เลยทุกคนตอนนี้เจอสถานการณ์ใหม่เฮาเห็นงูตอนนี้มันน่าจะจอบนูอยู่เฮ็ดลถกะไดกระตูกอาจารย์เดี๋ยวเฮาสิรอเบิ่ื้องในนเอางูก่อน ีเห็นบ่อยู่ฮะย้อนนะเป็นหูตัวไอ้หูประมาณน,นะหูตัวเถ่งๆได้น่ะเด้อกันเต่าเห็นแต่ตัวมันเดินี่เห็นแต่ตัวมันอยู่แห่ไรที่มานั่นอยู่ฮะ ตอนนี้เขายังบ่ฮอดได้แต่เขาแวะเขาแวะมานั่นก่อนเขาแวะมากว่าสี่ทายวันตอนนี้ก่อนติดเซอรหนูมีแต่กดชะลอได้เนื้อจจแไปเงี้ยห่างมันก็ไม่ย่าผมมาจิตพื้นประมาณตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันลงมันลงลบลงเลยคอนเทนเน์ก็โตูกระนัดนเลยนะบอกใช่ไหมบ่อแกัน เรียบร้อยทุกคนนี่บอปลาโอ้เดอดบ่อปลาหนาเลิศย่อยลงน่าจะได้ละเอาไม้ซอดเลยดึงบ่เฮ้ยเอาไม้ซอดเลยดึงอ่ะเดี๋ยวเห็นบ่เหรอนี่มันพิษเข้าไปกินนู่นนี่เป็นงูมีพิษพอดีชาวกายมาเลยก็พอดีเห็นตอนนี้ผ่านกำลังมันั่นอยู่ผ่านเขากำลังทุกเขานี่ โหดหรือจา์กินนี่ทุนเลยโ้ยโแ้นี่คนเมดกว่านะมาแล้วมาแล้วเมกว่าโบผ้านะในผ่านแต่เขา่ามานี้นี่คักคัคัักกินเทงกินเท่งพวกนี้เดือ่เท้าอยู่ปรีไปนี่กินแคมป์ไป ตั้งแค์เลยอยู่แคบทุกคนอย่างผท่านตั้งแค์อยู่ได้อาหารก้อนเลยเมื่อเดี๋ยวเจอกันที่บอลนจุดพักเสาเลยทุกคนไปานโอเคทุกคนตอนเถวหอดบอลพักบอลเสาแล้วเอาสีเสาอยู่นี่แหละแต่แฟนอูแคว้นแคว้นเปรกน่าจะอยู่ประมาณนี้ตอนนี้ก็แต่ละคนเมื่อยแหงขอพักขอเสาก่อนใส่พลังไายอะไรมันนี่มันมาหาคนเวลาสุกรดก็แหงยกว่ามือหน้าอี ตามที่เห็นอยู่ต้นคลิบมาแล้วเดี๋ยวอันนี้กะสิพาไปใส่เบ็ดใ,ใ,ใส่หมองก่อนทางนี้ก็สีเขาอยู่เกมบอลผักบอลเสาแต่อันนี้เอ็นป่าอยู่ฮะก็เลยว่าสีขึ้นไปใส่หมองอยู่ฮะจะไปใส่หมองกัน อยู่นี่แหละเขากเสีต้องปลาบ้านนี่ตอนนี้ก็บ,บางตัวก็ทื่อได้แหละเดี๋ยวฮะทื่อมองหมดแล้วเดี๋ยวเขาบางทีเขาสิยโบได้ต้องทุกคนพอมือแรงเขาอย่างสิได้มาหาเลาะหาการปา่าแทนอยู่จะน,น้ำมันคุ้นก่อนเขาสิได้ท้าไอ้ท้าโดนๆแล้วจึงมาหยามอีก ในระหว่างนี่ก็เฮาน่าจะได้กลับไปอยู่แคม,มก่อนกลับไปอยู่แคมของเจ้าก่อนเดี๋ยวสิกลับมายามใส่หมองแล้วเลยเฮามานั่นทุกคนมาบนพักบนสเสาเฮานะเตครื่องมื้อน,นี้มันถางหญ้าอีหลีเครื่องอาจาเปิเ้ลหมดตามนแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้เอาออกมาต้าอยู่ตอนนี้านเฮากําลังก่อไฟสเฮ็ดกินตัวนี่แหละตัวที่เฮาได้นี่แหละ เป็นการป้องมีพิษได้ตัวนี้แต่ว่าบ่ทึงคันว่าหายแห้งขนาดนั้นอะนะเ <c oughs> ดี๋ยวเห็ดกลิ่นเห็นยังแล้วก่อเห็นตัวเป็นเป็นคืเนเนอ,อเลยงใหญ่จริงๆเนาะเดาสิมายามมองนะทุกคนมันเอาไปน่าเดี๋ยวนะี้สักประมาณสิบนาทีมั้งแล้วเอาสิมายามเลย พราะว่าคันเว้นเฮิงกับยามันตายก่อนน่ะนะตัวมันถือพยายามเลยเฮ้เยยนะามเลยนะจ๊ะอืมนี่อีกอยู่นี่เดี๋ยวสอ,อ,องตัวแต่วหมอมันน้อยเสียปากเออทันได้หมองใหญ่เสีปยปากปะาฮื้อเอาก่อนเถิดไปไปบยูนิโอ,อ้กูซีฮื้อมาทางนี้หนา เด็กทางหนทางนั้นถูกเ็กอยู่คือลา่อยู่ทุกคนคือตรงนี้ตัวล้ออกู่ลองูก่อนะเอัะกะเด็กตัวนี้เอาลนดโนดเลยตัวนั้นลนดไปเลยืนดตัวนึงนนเมาเลยเด่ผูกอะแก้วจ ยามันเถียงเรื่องเสียนั้นขึ้นหามาหอดถ่านน่ะแห่งกรมาน้อยฝนหาฝน ยิ่รี่เมือนัดนยตัวนี้ใหญ่เ,ด,ด,ด,เยยด้อีถึงถึงเด้อมาาล้วยำเนื้ยระสีแล้วก็ว่าโปรได้ิมอะไรป่ายังล่อยู่ถึกถึเรื่องัสีไส้สกลับคืนอีแล้วก็กรับบอลผักบอลเสาเหรบ ตนนั้นยังเก็บอยู่จะเอาเสียงนั่นก่อนอ้อมงขาดขาดจีนี่เ้รา่าอหมเลยอาจายว่าพีเลยว่าั่าก็ได้เอาอาจารย เออซ้อก็ดีเลยเมนูแบบนั้นเลยหม้อหม้อสดน้ำเนะหม้อหรอหม้อถือมาอยู่หม้อเอาได้พอดีต้มน้ำนั้นเลยสิเฮ็ดเมนูซ้อได้ทุกคนบไซ้อเย็นบัวได้กินเขาเงินเลยพอดีออกกำลังยูรถเขาเขาตอนเช้าจนยอบจักซ้ำได้หญ้าแห้งเพราะว่ารถคนก็เริ่มเถื่อไลยเลยดิคนตกบัวยาบัวเฉาหนึ่งมันเถื่อไล่เลยมันก็เละมัดถัง กินเขาก็ยังดีที่ได้เนื้อกันสั้นเลยก็มีแต่ตำมะฮุ้งกันและพอเฮาถือมะฮุ้งขึ้นมากันเว้นทุกคนมางถือเฮาบ่ได้ยังกเสียนะมางถือเฮาฮากินบ่ได้ยังโอเคเฮาก็ถือถือายอยู่รอบนี้หก็เนื้อก็ยัง กินขาแล้วเกียนะจิงนี้บหลาอดันถือกุมลายอะไรกินพอนื้อข้าเขาด้ันอะไอย่าเยไปันอยู่รกูเนะเขาเน้อยๆไปใช่แหลจัอยู่กับตาลดคูน้มาจับวะกตาลดผู้บกูออกมาแล้วผ่านตุ้ยเห่ากำลังอันนั้นเบิ้งแต่สิบ ไม่มีแก้ไขไมนมีไปกอนออทุกคนตอนนี้ต้มแล้วแหละตอนนี้เสเอามาให้กินแหละิเ,เอามาซ้ว่มงงายยเนียตัวนี้ทงั่ชัะมอล้อ่างนี้เขาจอเามาแล้ว้ ล้างปะใให้มันเย็นเข้าตาิดดบ่าะี้เอ่อเดี๋ยวมันเย็นตุ้ยเพองเอาไปอ๋อไปนั้นอยู่นอกมางอยู่นอกเลยนาะเปนงอห้องไปาอยู่นี้บอกควแบบนี้เย็นมากิดๆเตยทงอย

เขาเอืนัวเาวเอาบ้านเขาตาเสวต่าแค่ท่านี้นี่นี่นะทุกคนฮอกนีนตัาหมูมีช่วงงูล้วยนะครับุมบาดางสาปยาปอกๆสมัยมาประทานนะเดี๋ยวฮากินเขาแล้วปุ๊บนี่ก็น่าจะได้ไปพักเสาจังน้อยเลยฮาสิไปไอ ยูแถวน้นไปอยููแถวบอนแคมเห่านะและแลไรก็สี่เกมตัวออกไปห้าอาหารต่อออกไปหาอาหารแบบข้องกินสกินมือแลงอีนะเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นอ่าเป็นเขาเขาหินเขากังหวั่นของเขาได้นี่ฮครับตอนนี้เขาฮ็ดกินแล้วแล้วมัมกอนแล้วทางนี้เดี๋ยวเอาสีกินเขาก่อนกินเขาแล้วกลับไปพักเสาแล้วก็ไปห้าไออาหารต่อกิน่างก่อน มาเด้อยาดามาเด้อทุกคนเด้อข้ากลุก่มสูตรช่วงชัวเรียทุกคนเลยปีงดตามห้องใกด์เบอร์เลยแต่ห้องจำเป็นข <c oughs> องเขาเสร็จนั้นตอนแจง้แจงๆนี่ทุกคนชัวเร็นมาเด้อมาเด้อกินนํากันจับเป๊ะทุกคนเนี่ยตามห้องจำเป็น

อสชเปล้มนี cow, uh, ่หรอย้ำบทัน <t akers> ่ะหมามันอว่ดโดนแรนทันเลยนะเต้นเลยเต้นเลยนะเต้นลยย่เล็เอาูนรกันะระบ่กระดูกมนเลยปลาสิวมองปลาสิวที่หอบไปใส่ยูบอลหัมาทําอินทุกคน คือเมืองที่นัดบี่ของเขานมจีนี่มันนี่นะบด้จกบด้จัมคนนี้เนาะเหมือนเดี๋ยวเราได้ของเด็ดเลยนอนเลยได้ของเด็ดเลยทุกคนนี่ ทันก็มีอีกคับหน้าเนาะเนาะผิด <seguinte> บ่บ่เนี่ยขอบคุณนะเสือพานาผมกับไปตั <Uma velocidade wiele> ้งแต่นั้นแหละไปตั้งแต่สู้รถตอนนั้นแหละไปทางไผทางมันเลยเจ็บอันนี่ตําหุ่งอยู่ตําใส่บ่ดิโหกินตับก็บ่กินนี่ จำโปมท่อโปมมันยังดีมาออดได้ตลยมาออดเลยกลางม้านก็เก็บดีบ่อสอันนี้ได้เก็บไส่ใส่เบ็ดได้เก็บใส่เบ็ดใส่หม่องนั่นเลยเดี๋ยวลาดุกมามาทุกคนมากระบัอกว่ามีผีช่วงที่ซาขึ้่นี่เนาะเดี๋ยวขอตรวจก่อนทุกคนี่ หน่งที่จงเิตายนะเตดีเว้ยตัดไปตังนี้เลยห่งองหองเป็นหนึ่งเลยหน่งงปนหนึ่งเลยอเก็ตัจงนุมหนังยูมาันเลยนันแล้วตนตนเยนนะขององบ่คัต้งแต่วก้อยมือนี้ยมีม้งนูขึ้นแตทางฝึงฮะแล้วเขาไปได้ลกอันนี้เขาลกแล้ว บาดขันเลยดูห้ากับมันห้อมอ,อบงอนได้ห้อนน้คิที่นนว,ไไวนเย็นไรเด็นรุ่นๆจะเลยอยู่ยันมันบุพอน้ำนอน่ะ กับพ mm. ักชมอแด้วใส่สมแล้ะใส่สมตำลังถาก็บดูลายได้น้อยถึงบนตทางๆเขาเข้าตางอ้อเข้าตินกันแล้วอมาเอาเพิ่นรับที่ถูกเฮาเราที่นี่ก็ถือว่าเอาไปดูต่างไปดูตั้งมัน่ หมแย้งเปล่าเนาะพอเราบ่อหนึ่งเดียวเข้าแห้งก่อนกลิ่นยังกระเซ้บ่นึงนาทึงป้อมตังหอดซองเลยตอนนี้เฮากลิ่นเขากิ่นยังแล้วมาแล้วทุกคนแล้วก็เห็ดไอเห็ดเบี้ยเห็นยังส่วนตัวแล้วมาแล้วนะแล้วก็ตอนนี้จุในผ่านเข้าไปต่อแหละไปล่าต่อแหละแต่ว่าเฮาซองคนสิได้อยู่เฝ้าแคมป์ก็จ้าเฮาอยู่เฝ้าแคมป์เพราะว่าอาวุธบ่พอนะอาวุธบ่พอดีแล้วก็จำเป็นต้องได้อยู่เฝ้าแคมป์ซองคนกับ ผู้ไทยแท้และก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้ทุกคนและก็ขอบใจละลายสำหรับภัยทีเบิ่งมาจนจบนะและกะ็ฝากอย่ากดค้ามโฆษณาเดี๋ยวคลิปใหม่สีเห็ดคลิปให้มันดีขึ้นต่อไปต่อไปนะทุกคนก็ขอบใจละลายภคยเบิ่งมาฮอดบบนี้บายบายสำหรับื้อนี้